และนี่ครับคือกล้อง 360 ตัวใหม่ล่าสุดครับ insta360 X5 ซึ่งตัวนี้นะครับบอกเลยว่ามีการอัปเกรดนะครับจากตัวเก่ามาเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดเซ็นเซอร์นะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับถึง1ส่วน 1.28 นิ้วแล้วนั่นเองนะครับบอกเลยว่าคุณภาพนะครับดีกว่าเดิมรวมถึงตัวนี้นะครับก็จะมีโหมดนะครับเจ้าตัว Pure Video นะครับสำหรับการถ่ายนะครับในที่แสงน้อยนะครับก็สามารถนะครับทำงานนะครับได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้ที่ 8K เลยทีเดียวนะครับ30 fps หรือถ้าใครนะครับต้องการที่ 60 fps นะครับก็สามารถถ่ายนะครับได้ที่ 5.7K เลยนั่นเองครับตัวนี้แบตเตอรี่นะครับเขาเคลมว่าสามารถใช้งานนะครับได้มากกว่า 3 ชั่วโมงนะครับหรือ 185 นาทีเลยทีเดียว แล้วก็ตัวนี้นะครับกันน้ำนะครับได้ลึกสุดนะครับอยู่ที่ 15 เมตรนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยการใช้งานนะครับก็บอกเลยนะครับว่าง่ายแล้วก็เสถียรมากๆนะครับเนี่ยสามารถหมุนนะครับแบบนี้ได้เลยนะครับทำงานง่ายๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับรองรับการชาร์จเร็วนะครับ0-80% นะครับอยู่ที่ 20 นาทีนะครับเท่านั้นนะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 18,900 บาทนั่นเองครับก็ลองไปดูกันได้ครับสำหรับเจ้าตัว insta360 X5 ตัวนี้นะครับอีกเรื่องนึงนะครับที่ผมชอบนะครับกับเจ้าตัว insta360 x5 ตัวนี้นะครับคือตัวเนี้ยจะมี plate นะครับที่เป็นเจ้าตัวแม่เหล็กนะครับด้านใต้แล้วทำให้เวลาที่เราใส่เพจนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเดียวกับเจ้าตัว S Pro 2ก็สามารถเสียบนะครับแล้วก็ใช้งานนะครับขาตั้งได้แบบรวดเร็วเลยนั่นเองครับเฮ้ยอันนี้ผม happy มากๆครับอีกหนึ่งฟีเจอร์เด็ดนะครับที่ต้องบอกนะครับว่าน่าสนใจมากๆคือตัวนี้จะมี gesture ตัวใหม่เว้ยที่คุณนะครับหมุนตรงนี้2ทีมันจะ record นะครับให้คุณ auto เลยแล้วก็ถ้าคุณหมุนแบบนี้นะครับ2ทีมันก็จะหยุดแล้วครับ record ให้คุณเลยนั่นเองเฮ้ยอันเนี้ยเจ๋งมากๆครับเดี๋ยวเราไปดูไฟล์ตัวอย่างนะครับที่ได้ในการเดินชิลๆนะครับแล้วก็ไฟล์นะครับที่อยู่ในโหมด Pure Video กันครับว่าเฮ้ยการใช้งานจริงเป็นอย่างไรนั่นเองครับ
และตอนนี้นะครับผมก็กำลังลองนะครับเจ้าตัว Pure Video นะครับที่ถ่ายนะครับมาจากเจ้าตัว insta360 x5 นะครับก็ปรับ auto ทุกอย่างเลยนะครับ ตอนนี้เป็น 4K 30 fps นะครับก็แสงน้อยก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็ลองไปดูกันว่าเฮ้ยในการใช้งานนะครับ สีประมาณนี้เป็นอย่างไรบ้างนั่นเองครับ